สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลานะครับ หนุ่มหน้ามลคนลูกทุ่งนะฮะ นำมาชมกบไม้นะครับผมเป็นกบไม้ที่ทำขึ้นมาเป็นงานโชว์ลายไม้นะฮะ ไม่ได้ลงสีนะครับผมลงเฉพาะ เคลือบแลกเกอร์ไว้นะครับผม ก็จะมีนะครับดังนี้นะฮะ ครับ นะครับตัวที่หนึ่งนะฮะทำมาเจ็ดรุ่นนะครับผมเจ็ดตัวนะ ครับ ตัวนี้นะครับผม นะฮะโชว์ลายไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะฮะ ทำสะสมนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะนะครับยามจำเป็นหากจะใช้ก็สามารถเก็บไปใช้ได้นะครับ
Okay.
นะฮะ นี่กับคิ้วก็มีนะครับผมนะครับงานกับคิ้วนะครับ กระโดด นะฮะ นะครับ กระโดดทรงกลมนะครับผมนะฮะ ครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้าติดตาม รับชมนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ